สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และคุณผู้ดูทุกท่านเลยนะคะ ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะสำหรับในส่วนของตัวคลิปยาวนะคะ ที่เจนไม่ได้ลงเลยก็ประมาณ 4-5 วันเนี่ยแหละเนาะก็ติดภารกิจนิดนึงนะคะ ก็ วันนี้ค่ะเจนเนี่ย ทำแคมเปญมาให้แล้วนะสำหรับตัวโปรโมชั่นและแคมเปญต่างๆนะคะ ก็ไม่ทำให้คุณผู้ดูผิดหวังแน่นอนนะ ก็ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวมาดูน้องคันด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ในส่วนของตัวคันด้านหน้านะคะ เป็นCity นะคะแฮชแบ็ก รุ่นเทอร์โบนะคะ เกรด S Plus นะคะ ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นนะคะสำหรับตัว 5 ประตู คันนี้นะคะได้เป็นสีเทาโซนิกนะคะ สีเทาวัยรุ่นวัยรุ่นนะสำหรับวัยรุ่นเขาขับกันนะคะ คันนี้นะ ได้เป็นตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะคะสำหรับตัวรุ่นเริ่มต้นนะคะ ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ บ้านเราค่ะ ประเทศไทยบ้านเราไม่ค่อยมีหมอกนะคะ มีแต่ PM 2.5 เนาะก็ไม่เป็นไร อีกเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าสมมุติแบบจะมีการติดเพิ่มอะไรอย่างงี้ก็คือสามารถทำได้นะคะ ในส่วนของตัวราคาหรือว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลังได้นะ มาต่อไปที่ล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด 15 นิ้ว สวยเลยนะคะ ก็ไฟเลี้ยวนะคะ ติดมาที่แก้มด้านข้าง นี่ สีเทาตัวนี้ขายดีมากเลยนะสำหรับเทาโซนิกนะคะ เทาโซนิกคันนี้นะคะ มีค่าสีอยู่ที่ 6,000 บาทนะคะ มาอยู่ในส่วนของตัวด้านหลังนะ นี่ แฮชแบ็กน้องก็ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นตัว 5 ประตูนะคะ ไม่มี กล้องมองหลังด้านหลังนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็ไฟท้ายเป็น LED นะคะ ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว นี่นะคะ มีผ้ายางอะไรมาให้พร้อม แล้วก็ไฟส่อง ห้องสัมภาระ นะคันนี้กว้างมากเลย เดี๋ยวจะมีแบบ อะไรพิเศษให้สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ด้วยนะ ฟรี อะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขอให้ดูให้จบคลิปแล้วกันเนาะ นะ เบาะด้านใน เป็นเบาะผ้านะคะ คุมโทนดำเลย เบาะพับได้นะคะ เป็นแบบ 60-40 พับได้ แล้วก็วางของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ สำหรับวัยรุ่นสร้างตัวนะคะ แบบเอาเป็นตัวรุ่นเนี้ยเริ่มต้นเนี่ยไป ขายของนะคะ ขนของเนี่ยไปขายเราไม่จำเป็นต้องออกกระบะก็ได้นะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาเลยเห็นไหมคันนี้ 599 เอง ตัวรุ่นเริ่มต้น อ่ะพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ อย่างที่เจบอกเลยไม่มีกล้องมองหลังไม่เป็นไร เราขับรถมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ขับรถได้ค่อนข้างขั้นเทพแล้วนะคะ กล้องหลังเนี่ยกล้องถอยเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะ <laughs> จริงจริงอันนี้จริงถ้าคือเจเคยนะเจเคยเหมือนกันนะ ตอนที่ออกรถมาแรก ๆ แล้วมีกล้องถอยมาให้เนี่ย เจมัวแต่มองกล้องถอยชนรถคันด้านหลังเลยจ้า ก็หลังจากนั้นมาไม่เคยมองกล้องถอยเลยนะ อ่ะนอกเรื่องแล้วโอเคไม่เป็นไร ในส่วนของตัวเบรกนะคะ ได้เป็นเบรกมือก็คือเป็น manual แอร์นะคะ เป็น manual เหมือนกัน ด้านหน้ามีช่องเสียบ USB ให้ 1 ช่องนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ CVT พวงมาลัย multifunction เนาะก็คือตั้งแต่รุ่นตรงเนี้ยก็เป็นตัวpush start หมดแล้วนะคะ แล้วก็ระบบ Honda Sensing ก็คือมีมาให้พร้อมนะคะ ทุกรุ่นเลย มาท้ายคลิปดีกว่าเนี่ยจะจดโพยมาแล้วมันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เอาตั้งแต่ตัวแคมเปญเอาแบบพิเศษ ตั้งแต่อย่างแรกเลยนะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้นะคะ เฉพาะคลิปนี้นะ เจฟรีค่าจดทะเบียนให้เลย จริง ค่าจดทะเบียนของตัว City นะ 3,500 บาท มูลค่า 3,500 บาทนะคะคืออันนี้คือเจนให้เองนะคะ 3,500 บาท ฟรีค่าจดทะเบียนไปให้เลยนะคะ แล้วก็ค่าสี 6,000 ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวราคาตัวรถอยู่ที่ 599 เนาะ 599,000 บาทนะคะ รวม 6,000 แล้วจริงๆอ่ะ ตัวราคารถจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 กับอีก 5,000 บาทนะถ้าสมมติเนี่ยใช้เงินออกรถอยู่ที่ 40,750 บาท คือรวมเบ็ดเสร็จแล้วนะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 40,750 บาทนะ ผ่อนนะคะ ใช้เป็นตัวแคมเปญ Double Smile นะ ผ่อน1ถึง60 งวดแรก ผ่อนแค่ 6,658 บาทเท่านั้น ย้ำอีกทีนะคะ1ถึง60 งวดแรก ผ่อนอยู่ที่ 6,658 บาทนะคะ แล้วก็ก้อนหลังนะคะ ตัว RV ตัว RV ก้อนหลังเนี่ย งวดที่ 61 ถึง 96 หลังนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ 7,458 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใช้งบออกรถ 40,750 บาทนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คืออันนี้คือเจคิดให้หมดแล้วนะ ฟรีค่าจดทะเบียนแล้วด้วยนะใช้เงินออกรถ 40,000 กว่าบาท ผ่อนแค่ 6,600 เท่านั้นนะคะ แต่สำหรับท่านใดนะคะที่มีงบค่อนข้างที่จะจำกัดนะคะ เจนมีอีกตัว choice อีก choice หนึ่งนะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 10,000 กับอีก 500 บาท ย้ำอีกทีนะคะ ใช้เงิน 10,500 บาท ผ่อนนะคะ1ถึง60 งวดแรกเนี่ย ผ่อนแค่ 7,287 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ RV นะคะ ตัวก้อนหลังเนี่ยงวดที่ 61 ถึง 96 นะคะ งวดที่ 61 ถึงงวดที่ 96 เนี่ย จะผ่อนอยู่ที่ 7,458 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ ท่านใดนะคะที่มีงบ ออกรถค่อนข้างจำกัดนะคะ ใช้งบออกรถแค่ 10,500 บาท ผ่อน 1-60 งวดแรก 7,287 บาทนะ ใครฟังไม่ทันนะคะ ก็ทักแชททักไลน์เจมาได้เลยนะ 0656315451 add ทั้งโทรนะคะ แล้วก็ทั้ง add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ อาจจะแบบทักมาสอบถาม แล้วก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าแคมเปญไหนนะคะ ตอบโจทย์หรือว่าอยากจะต้องดาวอยากต้องการดาวสูงๆนะคะ จะได้แบบผ่อนแบบ 48 งวดตัวนี้ก็ 0% 48 งวดนะคันนี้นะ ผ่อนยิบดาว25 0% 48 งวดนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นสำหรับตัวเฉพาะรุ่นเทอร์โบเท่านั้นนะคะก็ ลูกค้าท่านใดอยากจะมาดูรถจริงนะคะ หรือว่าอยากจะมา ลอง test drive ก็ได้นะ เจนอยู่ที่นะคะ นี่ติดถนนฉลองกรุงเลยนะคะ บริษัทเจนอยู่ก็คือบริษัทสยาม IB สยาม IB ฮอนด้าออโตโมบิลฉลองกรุงนะ อยู่ติดถนนฉลองกรุง อยู่หน้านิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนี่เองนะ นี่นะคะ โชว์รูมเราก็เป็นโชว์รูมที่แบบ one stop service นะคะ ครบวงจรเลยนะคะ มีช่างมีพี่ๆช่างมีแผนกสีแผนกอะไหล่นะคะ ทุกทุกอย่างนะคะ หรือว่าจะมาดูรถคันอื่นก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ เช่นเคย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจนด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ